สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
กลับพบกับช่อง Autobahn Thailand ครั้งนะครับกับพี่น้อง
ครับ
2B
นายกำลังคิดอย่างที่ฉันคิดหรือเปล่าบีหนึ่ง
มีบูมกับพี่แบงค์ครับผมโอเควันนี้เรามีอะไรพี่บูม
ชื่อไง วันนี้นะครับผมเรามีเขาเรียกว่ารถเป็นโปรเจกต์อีกแล้วครับ วันนี้เรามี BMW
project car ใหญ่ๆเลยคันนี้ อ่ะฮะ
Series 3 G20 Pre LCI นะครับผมก็เป็นตัวก่อน
ใช่แล้ว
LCI นั่นเองนะจ๊ะ มาทำแล้วแบงค์
มาเปลี่ยนหน้าแปลงโฉมเป็น G80 นั่นเองนะครับผม
เป็น M3 นั่นเองนะคุณผู้ชมครับก็
M3 นั่นเองใช่ครับผม
ที่จะเห็นกันนะครับผมด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นเขาเรียกว่ากันชน M3 รอบคันกันชนหน้าแล้วก็หลังนะครับผมแล้วก็ฝากระโปรง
อ่าฮะ อ่าฮะ เลยว่า
ซึ่งตัวนี้ข้างหลังเราเนี่ยเป็น 330e
330e ใช่
เป็น plug-in นะครับผมเราก็เลยไม่ได้เลือกที่จะเปลี่ยนแก้มด้วย
plug-in ก็เลยไม่มีแก้ม ใช่ ใช่ครับ
ก็จะได้เป็น front bumper กับ ตัวกันชนหลังแทน
ในช่วงหลังกับ diffuser แล้วก็คันนี้เลือกเป็นปลายท่อ
ใช่
4 นิ้ว เพราะว่าเราแปลง M3 แล้วอ่ะ diffuser มันจะใหญ่มากยิ่งขึ้น ช่องตรงปลายท่อจะใหญ่เลยเปลี่ยนเป็น 4 นิ้วให้มันเต็มเต็มสวยๆเลยคันนี้ แล้ว
ก็คือคันนี้นะครับเดี๋ยวเราเล่าก่อนก็คือเราจะเปลี่ยนเป็น
อ่า
กันชน M3
ฮะ
ซึ่งตัวนี้ก็จะใช้เป็นไฟเดิมนั่นเองนะครับผมเป็นไฟ
ไฟเดิม ใช่
ของตัวติดรถของ
อือฮึ
G20 นะครับผมก็จะได้ลุคที่เป็นคิ้วด้านหน้าเนี่ยต่างๆ จะเป็นเหมือน M3 เลยครับแต่ไฟไม่ได้มาด้วย
อือฮึ ใช่
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นฝากระโปรงที่ทำมากับ match กับตัวนี้นะฮะเพื่อให้เข้ากับทรงนี้นั่นเองนะครับผมก็
อือฮึ ครับผม
เป็นฝากระโปรง M3
M3 ตัว G80
G80 เลยครับสวยงามแน่นอนนะครับผมแล้วก็
เป๊ะๆสวยเลยใช่
ข้างหลังผมเนี่ยก็จะมีตัวกันชนหลังด้วยกับ
มีอะไรอีก
diffuser ที่แบงค์บอกไปนะครับผมคือ
อ่าฮะ ครับผม
พอเราเปลี่ยนนะครับผมจาก G20 เนี่ยเป็น G80 นะครับผม
อ่าฮะ
ตัวท่อนะครับผมมันจะถูกขยับเข้ามากลางใกล้ตรงกลางมากขึ้น แล้วก็
อือฮึ
ช่องมันใหญ่ขึ้น เคยทดลองเอา
ใช่ 3 นิ้ว
3.5 ฮะมันไม่สวยเล็กไปใส่ 4 นิ้วออกมา perfect สุดแล้วครับผม
พอดีกว่าใช่
โอเคครับผม
มา
ก็มีท่อนะเป็นท่อทั้งเส้นนะครับผมแล้วก็เป็น
โอเค
Valvetronic ด้วย
เอานี่เปิดปิดเสียงได้
คือมีวาล์วเปิดปิดปิดเปิดปิดเสียงได้
เปิดปิดปิดเปิดอ่ะฮะ
ใช่ฝั่งเปิดเปิดปุ๊บปุ๊บเปิดปั๊บสามารถอยากเงียบกด off ได้ อยากจะดังกด
อืม
on ได้เลยครับผม
ใช่ครับ
ยังไม่พอฮะเขายังเพิ่มเติมในเรื่อง sound ไม่พอครับผมใส่ Active Sound CD ด้วย
มีสุดอีก CE นำเข้าจากเยอรมันของเรา
ใช่ครับ boost ก็อีก
ยัดเข้าไปอีกใช่
ก็คือเอาให้มันรั่นไปเลย
สุดๆแล้วคันนี้
แล้วก็หล่อนุ่มดุเดือดเลยฮะคันนี้สวยงามมากๆต่อไปอีกอย่างนึงคืออะไรฮะแบงค์
ใช่ หล่อ ครับผม โช้ค Bilstein EVO SE ครับผม
ใส่ USE ด้วย
ใช่แล้วตรงรุ่นของ 330e เลย
ก็ทั้งหมดนี้นะครับผมที่เห็นตรงนี้นะครับผมจะไปอยู่ในคันนี้นะครับผมโปรเจกต์ใหญ่ๆคันนี้ครับผมเดี๋ยวฝากติดตามนะผมทั้ง fitting นะครับผม
ครับผม fitting ทำสีครับผมใส่โช้คทำท่อ
ทำ
บอกเลยว่าคันนี้สุดมากๆ
ครับผมงั้นไปเจอเลยฮะชมเลย
ครับผมทุกท่านนะผมก็จบไปแล้วกับอีกหนึ่ง project car ทางออโตบาร์เรานะครับผมก็คือ G20 330e แปลงเป็น M3 G80 นั่นเองครับผม ด้วยความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนไฟหน้าแล้วแก้มข้างนั่นเองเพราะแก้มข้างเนี่ยเดี๋ยวติด ปลั๊กชาร์จนั่นเองครับผมมองด้านข้างมาถัดมาเรื่อยก็จะเป็นล้อ M Performance นะครับผมแล้วก็มีเบรก M Performance มาแล้วนะครับผมดุๆเลย อีกชิ้นหนึ่งด้านข้างก็จะเป็นหูกระจก M3 G80 นั่นเองครับผม เพื่อให้เข้าธีม G80 นั่นเองด้านในเราจะมีพวงมาลัย M Performance คาร์บอนแล้วก็เป็นพวง Alcantara นะครับผม จับแล้วถนัดมือสุดๆ ซิ่งนี่มันมากๆ พร้อมกับ Paddle Shift Carbon ก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะแต่งรถเท่ๆ หรืออยากจะได้ accessory ต่างๆครับผมสามารถทักหาพวกเราได้เลย แล้วก็อีกเช่นเคยนะผมขอฝากช่องทางติดต่อพวกเราด้วยนะครับผมก็จะมี Facebook IG TikTok YouTube Autobahn Thailand นะครับผมส่วน LINE เราจะเป็น @Autobahn นะครับผมสามารถทักหาพวกเราได้ 24 ชั่วโมงเลย มีน้องแอดมินคนสวยตอบตลอด 24 ชั่วโมง โอเค ก็วันนี้ผมแบงค์ออโตบานขอลากับ G20 330e แปลงเป็น G80 เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ